อันนี้ลูกสาวนะครับ
นี่เด้อมาถึงบ้านน้องเขา น้องตาเนาะ อืม น้องสาวแล้วก็น้องเขยอันนี้นะ
เดี๋ยวไปถ่ายกับหลานก่อน
อันนี้ก็เป็นอา นี่ก็เรียก อืม อาก็มาเที่ยว <laughs> ดีใจหลายๆเด้อนี่อืม เดี๋ยว
กล้องเหรอ
ข้างหน้าอืม
ถ่ายกล้องนะ
เออเดี๋ยวข้างหน้าไอ้สิมาเยี่ยมเนาะสิมายามเนอะ
โอ้ย ถ่ายอะไรก็ได้
<laughs> ดีใจหลายๆ มามารอบนี้ก็มามือเป้าเนาะบ่มีหยัง
ถ่ายภาพแม่ถ่าย
ฮะ
องค์ย้ำมาองค์
แต่แต่ภาพบ่
ไม่ใช่แกลุง
เดี๋ยวเอาไปเบิ่งเวลาคิดถึงเนาะมันจะได้เบิ่งนะถ่ายภาพเด้ออืม
พอเราถ่ายภาพกัน
อืม เออขอบใจหลายๆ <laughs> นี่ น้องๆทุกคนนี่นี่ <laughs> มาก็
ไม่เอา
ชื่ออ้อเนาะนี่อ้อเนาะ
อืมแม่นแล้ว
นี่ อะ
หวานหวาน
ซื้อหยัง
หวน ชื่อหวนนี่
ดิ
อะ บิ๊กเออ อะ ององบ่องจะได้เก็บไว้นะเวลากลับมาจะได้จำได้นะ <laughs> นี่ตา
เจนเจนหนาตลาดเช้า
ตา นี่ก็น้องสาวน้องสาวชื่อหยังบ่
เยง
เย้ง
ฮะ
เยง
เย้ง
เย้ง เย้งเหมือนเราสูงเลย
แล้ว
ฮะ
เยงเยงไม่ใช่เยง
เยง เยงเนาะเยงเนาะ
ส่วนหลายก็บอกว่าแม่นรถสูงอะนะ
เออ แล้วเราสูงนี่ชื่อเย้งนี่จะเป็นเหมือนยาฝิ่นเนาะเขาเรียกว่า <laughs> ภาษามงนะ
แม่ไปแล้ว
อันนี้ซี่เนาะ
โน
ซี่เป๊ปซี่นะเป๊ปซี่นะเป๊ปซี่บอกไอ้เลยไอ้จำไม่ได้ อันนี้ก็บันไซเนาะ
อืมนั่นแหละ
จำได้ เดี๋ยวให้น้องก็ถ่ายฝั่งนู้นมารอบนะ
อันนี้มอนบ่
ถ่ายคู่กันนะ
เจ้าถ่ายวิดีโอนั่น
อ่ะถ่ายวิดีโอถ่าย
เอามาตามลาย
อืมสุดหล่อ เบิ่งสุดหล่อก่อน
ด่านเนี่ย
อืม
เบิ่ง
นักเลงน้อยบ้านเมน
เออ
อืม
เม็ดตูกันนะ
อืมสุดยอดเลยนักเลงน้อยบ้านเมน
ไปมาไปมา
กินลาบ
ก้อยมาใส่ให้ก้อยให้กินเด้อ
ลาบบ้านเฮา
อ้อฝีมืออ้อนี่นี่ <laughs> แซ่บหลาย
สีมืออ้อเนาะอืม
กินนี่
เห็นกับกองแคน
ยกก่อน บ้า
เริ่มเมาเลย
อ่ะ
เริ่มเมาเลย
บ่ฮอดเด้อ
มาเด้อ
เออ
ทางไกลเด้อ
อ่ะ
ไก่บ่
คุม
ไก่
อยู่ปุ่นบ่ได้กินเลย เฮ็ดเวียกมันใส่ก็ เฮ็ดงานตลอด เลิกก็สี่ทุ่ม สิบเอ็ดโมง อืม สิบสองโมง
ส่วนใดส่วนใดส่วนใด
กำลังนอนโกนละ
อืม พอมาอาทิตย์แล้วก็อยากโทรหาอยู่ให้มาเยี่ยมมาเล่น กินเหล้ากินเบียร์อยู่แต่ เกรงใจเนาะก็ เดือนสองเดือนก็เจอ หนึ่งครั้ง <laughs> แล้วก็
เจ้าเว้าหลายเลยข่อยทายเจ้าเดี๋ยวนี้
ไม่ใจก็ ขยัน ดุมั่น เฮ็ดเวียกตลอด ไม่ใช่บ่บ่ค่อยขาดงานเด้ ยายนี่ขาดงานบ่อยบ่อย
อือแม่นอยู่บ่
<laughs> เมื่อไหร่ เมื่อยก็ไปละ ในปีนี้แหละ กลับบ้านอีก มาเฮ็ดหนังสือนี่ <coughs> ผู้จัดการบอกว่า จะไล่ออกเลยเด้ ถ้าขาดงานบ่อยๆ <laughs> แบบนี้นะมันจะ <laughs>
บ่เลย
อืม